เพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ แน่นอนที่ผมพูดว่าผมเป็นหมอดูก็เพราะว่าผมรับดูดวง 25 นาที 4 คำถาม การดูดวงของผมดูมาแล้วไม่ต่ำกว่า 25 ปีนะครับ แล้วก็ความแม่นยำอยู่ที่คุณผู้ชมนะครับ การดูดวงผมว่าถ้าอยากจะสร้างชื่อเสียงหรือเป็นที่ยอมรับของสังคมเนี่ย ผมว่าหนึ่งในนั้นก็คือการบอกต่อ การบอกต่อแสดงว่าคัดกรองความเชื่อมั่นเชื่อถือ แล้วก็ผมคิดว่าผมเป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าตั้งแต่อดีต 25 ปีจนถึงวันนี้ ผมไม่เคยทำโฆษณา แล้วในอดีตเนี่ย ในอดีตผมไม่เคยมี Facebook ผมเริ่มมี Facebook ครั้งแรกปี 2016 ระยะเวลาที่ผมมีเพียงแค่ 1 เดือน แล้วผมก็ไม่เคยมีอีกเลย นอกนั้นก็เป็น Facebook ปลอม จนปี 2000 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณปี 2020-21 ผมเริ่มมี Facebook อีกครั้งหนึ่ง ตอนที่ผมตัดสินใจสมัครใหม่ ซึ่งจริงแล้วผมก็เลิกลากับมันไปแล้ว เพราะว่าความเชื่อมั่นเชื่อถือของ Facebook เนี่ยค่อนข้างน้อย เหตุผลเพราะว่ามันมีเรื่องของตัวปลอม เพราะว่าผมเจอกับตัวเอง มันมีช่องหมอแกนตัวปลอมเต็มไปหมด ในอดีตนะครับ ในช่วงปี 2016 มีทั้งหมด 36 Facebook ปลอม ก็เลยคิดว่าเราน่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงเนาะ คนถึงทำปลอมขึ้นมา แล้วผมก็มีเฟซของตัวเองเนี่ยไม่เกิน 1 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ก็ถูกปิดตลอด แล้วมีอยู่วันหนึ่ง ผมก็พูดกับลูกศิษย์หลายๆคนว่าผมมีไอติม แต่ผมยังไม่เคยขายเลย แล้วก็ผมก็ยังไม่เคยโพสต์ลงไป ก็มีเฟซปลอมโพสต์ลงไปบอกว่าขายกระปุกละ 89 บาท ผมก็ยังไม่รู้เลยไปเอาราคานี้มาจากไหน แล้วก็มีเฟซปลอมบอกว่าผมส่งพลัง 300 บาท 500 บาท <laughs> มันก็เหมือนกับสแกมเมอร์มิจฉาชีพนี่เองนะครับ มีคนตกหลุมพรางเป็นเหยื่อค่อนข้างเยอะอยู่ครับ แต่ผมก็ไม่รู้จะใช้ช่องทางไหนมาบอกต่อ หรือพูดกล่าวว่ามันไม่ใช่ของจริง ก็คงเป็นไปไม่ได้ จนปี 2018 ผมก็เลยมี YouTube ช่องของผมเอง ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ช่องของผม ผมมีแค่ YouTube ของผมนะครับ ปัจจุบันนี้ผมมี Facebook ของตัวเอง หมอแกน โพเพทัส หมอดูพลังจิต เป็นรูปของผมนะครับ แล้วก็ผมก็มีโพสต์ลงไปแบบเป็นครั้งเป็นคราว แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มี TikTok ปลอมอีก บอกว่าหมอแกนแสนล้านอะไรเงี้ย ก็ระวังนะครับ อันนั้นเป็นพวกภัยสังคม เป็นพวกสแกมเมอร์ เป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ ออนไลน์ การพนันออนไลน์ หรือว่า <coughs> ชวนให้ลงทุน การลงทุนแบบคริปโต หรือว่าพวกบิตคอยน์ต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ของผม แล้วก็เตือนไว้เฉยๆ ในชีวิตผมเนี่ย ผมใช้ สัจจะวาจา ชีวิตคือเชื่อมั่นกับความถูกต้อง ความซื่อสัตย์ แล้วก็ รักความยุติธรรม แบบ 100% เลย คนอย่างผมเนี่ยใครจูงจมูกเพื่อให้คดโกงเนี่ย ไม่มีทางเลย เพราะว่าผมไม่ต้องดิ้นรน แล้วก็ผมก็ประสบความสำเร็จทุกอย่าง แล้วผมไม่ได้ใช้ความรู้เรื่องของการศึกษาเป็นตัวนำพาชีวิต เพื่อตัวเองไต่เต้าไปสู่ความสำเร็จ ฉะนั้นผมประสบความสำเร็จในชีวิตตั้งแต่ผมจบกศน. นานมาแล้วครับ กศน. ฉะนั้นชีวิตของผมประสบความสำเร็จได้เพราะผมนำความสุขเป็นตัวนำ ผมไม่ได้เอาเรื่องของลาภยศสรรเสริญเงินทอง แล้วอย่างผมทานอาหารมื้อเดียว ผมใช้ชีวิตไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่เที่ยวไม่เล่น ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ไม่เที่ยวเตร่ ไม่เล่นการพนัน ไม่เสพยาด้วย แล้วก็ผมก็ไม่ได้ไปสุงสิงกับใคร ชีวิตผมเนี่ยจริงๆแล้วผมว่าผมเป็นคนไม่มีเพื่อนนะ คำว่ามีเพื่อนเนี่ย บางคนก็อาจจะคบเพื่อนตั้งแต่อายุ อยู่อายุอนุบาลก็มี ขอเอ่ยชื่อนิดนึงก็คือพี่แดง พี่แดงเขาก็มีเพื่อนตั้งแต่อนุบาล คบกันแต่อนุบาลจนแก่เฒ่าอ่ะ บางคนก็มีเพื่อนตั้งแต่ชั้นประถม บางคนก็มีเพื่อน ในช่วงวัยมหาลัย หรือว่ามัธยมก็แล้วแต่ แต่ผมเป็นคนไม่มีเพื่อน เพราะว่าผมไม่ได้ไปโรงเรียน ผมถึงไม่มีเพื่อน หรือเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ผมไปโรงเรียน ผมก็มีเพื่อน แต่เป็นเพื่อนที่ เรารู้ใจกัน เราอาจจะเจอกันไม่กี่ครั้งในชีวิต ยกตัวอย่างนะ คนที่ผมมองเป็นเพื่อน แล้วก็เราอาจจะเจอกันไม่นานไม่บ่อย แต่เรา เป็นเพื่อนกัน ยกตัวอย่าง ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงปัจจุบันนี้นะ ผมมีเพื่อนตอนชั้นป.4 ป.5 ป.6 อยู่คนหนึ่ง ชื่อมุกดา แล้วเขาเป็นคนลำปาง แล้วก็มีน้องสาวเรียนอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ ผมก็เจอเขาทุกวันนะ ตอนเรียน ในสมัยที่ผมยังไปโรงเรียนบ้าง แล้วผมก็เจอเขาตอนที่ผมทำงานการบินไทย ผมพักอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วไปเจอกันที่กาดสวนแก้ว ที่บันไดกำลังสวนทางกันอยู่ชั้น2 เขากำลังลงมาจาก เขาเรียกว่า ลงมาจาก เขาเรียกอะไรนะ โรงหนัง เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าเขาทักแกน จำมุกได้ไหมอะไรเงี้ย ผมก็จำ ตอนนั้นก็คลับคล้ายคลับคลาอยู่ เขามากับสามีเขาคนอเมริกัน แล้วเราก็ได้คุยกัน เห็นไหมครับว่าความเป็นเพื่อนตั้งแต่ชั้นประถม มาเจอกันอีกที หลังจากนั้นอีกตั้งนาน ตอนนั้นผมก็ประมาณสักอายุ 29-30 กำลังจะออกจากการบินไทย แต่ตอนที่เราเจอกันนั้นคือชั้นประถม 4 น่าจะประมาณสัก10ขวบ 20 เกือบ 20 กี่ปีอะ 10 ขวบ 20 ปี แล้วผมก็เจอเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็มาพักอยู่ที่ใกล้โรงแรมที่ผมพัก เขาพักที่แลนด์มาร์ค มากับสามี นั่นคือครั้งที่2 ครั้งที่3 เราก็เจอกันที่ลำปาง เพราะว่าผมขับรถไปลำปาง แต่มันก็เป็นเรื่องที่โลกกลมมากเนาะ เพื่อนคนนี้ก็เป็นเพื่อนกับเพื่อนผมอีก ก็คือโจ้ ผมเคยพูดถึงเรื่องคุณ พูดถึงเรื่องโจ้ เขาก็มีพระคุณกับผมนะ เคยให้ผมพักนอนอยู่5วันในห้องนอนเขา ก่อนที่เขาจะกลับเมืองไทย เขาก็มาเรียนภาษา แล้วเขาก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าเขาอาจจะขี้เบื่อ ก็กลับ ปรากฏเขาก็เป็นเพื่อนกับโจ้ แล้วอาของมุกก็ทำงานในร้านของโจ้ด้วย ก็คือร้านขายนาฬิกา ร้านโจ้เป็นร้านลำปางเนาะ อยู่ที่ในตัวเมืองลำปาง มีแค่ร้านเดียว แล้วก็มีรถซุปเปอร์คาร์ แล้วก็ขับรถแพงที่สุดในลำปางเนี่ย มีแค่เจ้าเดียว มีแค่คนเดียว ตอนนั้นเนาะ <laughs> เราไม่ต้องพูดถึงนะว่า <laughs> เขาทำอะไรยังไงนะ <laughs> แต่ความเป็นเพื่อนเนาะ ก็ไม่ใช่ปัญหา เขาก็เป็นคนนิสัยดีนะ เพื่อนคนชื่อมุกก็นิสัยดี แค่ผมอยากจะบอกว่า ผมเจอโจ้ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็จริง แล้วก็เจออีกทีเขามาหาผมที่เชียงใหม่ เห็นไหมครับว่าคนเราอะ ความเป็นเพื่อนเนาะ ความเป็นเพื่อนเนาะ ใส่เสื้อกลับด้านอีกเหรอ <laughs> เสื้อมันอยู่ระหว่างนี้ไง <laughs> คือจะบอกคุณผู้ชมว่าคนเราอ่ะมีเพื่อนอาจจะไม่จำเป็นต้องเจอกันทุกวันก็ได้เนาะหรือมีครอบครัวมีญาติพี่น้องก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเจอกันทุกวันก็ได้ ใช่ไหมครับ แค่อยากจะบอกว่า ถ้าคนมีเพื่อนมันต้องเจอกันบ่อยๆหรืออาจจะต้องไปสังสรรค์ไปพูดคุยโทรศัพท์คุยกัน มันก็ดีเนาะสำหรับคนบางคนที่ขี้เหงา แต่ คุณผู้ชมสามารถอยู่คนเดียวได้ไหม ผมเคยพิสูจน์นะ จริงๆแล้วผมก็ทำบ่อยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเคยพิสูจน์คือ6เดือนเต็ม ผมอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆถ้าเป็นคนอื่นก็เหมือนขังตัวเองอยู่ในห้องในบ้าน ผมอยู่6เดือนเต็มไม่ออกไปไหน ถ้านับการออกนี่ผมว่าผมน่าจะออกไม่เกิน5ครั้ง ในช่วงระยะเวลาสั้นไม่เกิน3ชั่วโมงไปกลับ ผมอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมโดยไม่ออกจาก ห้องเลยอ่ะก็คือที่ฝรั่งเศส นั่นคือเป็นครั้งแรกในชีวิต กิน มื้อเดียวเนาะ ก็ อยู่แต่ใน ห้องอ่ะ ฉะนั้น คุณผู้ชมอยู่คนเดียวได้ไหม หรือว่าเหงาต้องมีสัตว์เลี้ยง ต้องมีคนรอบข้างต้องมีคนรายล้อมต้องเปิดไฟนอน คนส่วนใหญ่ขี้เหงาเนาะ ไม่ผิดนะแต่วันหนึ่งถ้าเราจะต้องเสียชีวิตแล้วต้องตายอ่ะ กำลังจะตายเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครตายไปกับเรานะ เราตายคนเดียว เราเจ็บปวดทรมานคนเดียว คุณผู้ชมอยู่ได้ไหม ถ้าไม่เตรียมตัวตายวันนี้ การที่จะต้องจากลาคนที่เรารักอะ พร้อมไหม มีพ่อมีแม่ มีพี่มีน้องมีสามีมีภรรยามีลูก อันเป็นที่รัก แล้วต้องจากกันคุณผู้ชมคิดว่าคุณผู้ชม โหยหา ร้องห่มร้องไห้ โศกเศร้า จะได้นานแค่ไหน ทั้งๆที่เป็นคนที่เราเติบโตมาเขารักเราเรารักเขา แต่วันหนึ่งมันก็ต้องหยุดร้องไห้แล้วต้องดำเนินชีวิตต่อไป แต่ช่วงระยะเวลานั้นอาจจะต้องปรับตัวอาจต้องใช้เวลาหลายๆคน แต่ผมไม่มีความรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อ โหยหา แต่เราเกิดมาเพื่อแบ่งปัน เราเกิดมาเพื่อที่จะให้คนอื่นมีความสุขแบบที่เราเป็น เท่าที่เราสามารถหยิบยื่นได้ นั่นคือ อุดมคติแล้วก็ความเป็นตัวตนของผม คนจะไม่รู้จักกันรู้จักกันเนี่ย ผมพร้อมที่จะช่วย เหมือนที่ผมพูดว่าผมช่วยทางอ้อมง่ายๆนะครับ ผมก็ ไปซื้อน้ำเต้าหู้อยู่ทุกวัน 50 ถุง คุณผู้ชมคิดว่าคนเราซื้อ น้ำเต้าหู้ 50 ถุงไว้กินคนเดียวเหรอ ทุกวัน 20 ถุง 50 ถุง 100 ถุง ไม่ เพราะเราอยากจะอุดหนุนเขา เราอยากจะเพิ่มความร่ำรวยให้เขา แล้วเราก็เอาน้ำเต้าหู้เนี่ยไปแจกในโรงพยาบาลในตามข้างถนน ทุกวัน หรือในที่ที่เราพักในโรงแรม ผมทำได้นะ เพราะว่าเงินเรามีค่าให้คนคนหนึ่งเขาก็ไปต่อยอดทำธุรกิจต่อ หรือให้เขาได้กินของอร่อยอร่อยอิ่มๆ เหมือนที่ผมทำให้กับลูกๆพ่อแกน ตีสี่ตีห้า ไปละ ร้านอาซังเต้าหู้ ที่สันติธรรม ลูกๆก็ไปออกันที่หน้าร้าน ตอนช่วงของโควิด เราก็ไปอุดหนุนเขา ถามว่าผมกินคนเดียวก็คงกินแค่ถุงเดียว แต่ผมมีความสุขที่เห็นลูกๆทุกคนยิ้มแล้วก็อิ่ม แล้วเขาก็ได้อยู่ใกล้ชิดผม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการให้เขารับรู้คือการแบ่งปัน ปรัชญาที่ผมสอนเนี่ยผมสอนทางอ้อมนะ ว่าสิ่งที่ผมทำคือผมทำตัวอย่าง ไม่มากไม่น้อยนะ แต่ผมทำแบบตัวอย่าง นี่คือสิ่งที่ผมทำ ฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีพี่น้องมีญาติมีพ่อแม่มีปู่ย่าตายายมีลุงป้าน้าอาหรือมีเพื่อนสนิทอ่ะ มันก็เป็นแค่ละครเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากจะมีคุณค่าในสังคม เราต้องเริ่มรู้จักแบ่งปัน คุณผู้ชมอาจจะเริ่มต้นแบบไหนก็ได้เนาะ ผมนี่ทำทุกช่องทาง ผมทำทุกช่องทาง แล้วสิ่งที่ผมทำไปผมไม่เคยเสียดายในสิ่งที่ผมทำ ไม่เคย ลูกๆมาหาผมที่สิงคโปร์ ลูกๆพ่อแกนเนาะ FC ผมก็ซื้อของให้นะ ให้เงินอั่งเปา ซื้อไอศครีมให้ร้านมิซู ซื้อน้ำ หรือกินข้าวด้วยกันนะ เพราะว่าถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่มาหาเรานะ ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าสร้างเงื่อนไขว่าเขาเป็นใครไง อาจจะเป็นคนที่รักเราแบบไม่จำเป็นต้องมาจากนิติกรรม หรือสายเลือดก็ได้ แต่เขามีความศรัทธาในเรา แล้วเขาศรัทธาเรื่องอะไรอ่ะ เขาศรัทธาเพราะเราเป็นแบบอย่างใช่ไหม ฉะนั้นผมก็ต้องทำเป็นแบบอย่างแบบไร้เงื่อนไข ในยามที่ลูก มาอยู่ตรงข้ามที่พักโรงแรมผมที่สิงคโปร์ ไฟไหม้ เกิดไฟไหม้ เกิดเพลิงไหม้ที่ตึก ซึ่งไม่เคยเกิดเลยนะ ที่สิงคโปร์ ถือว่าหนักมาก ทั้งสองคนวิ่ง วิ่งมา ลูก Princess All กับลูกเอมิยา เราได้ยินเสียง เราได้กลิ่นไหม้ ขนาดผมอยู่ชั้น13 14อ่ะ ถ้าจำไม่ผิด 13 เนาะ 13 14 หรือ 14 1 1 ประมาณเนี้ยผมอยู่ชั้นห้องเก่าตลอดแหละ ห้องนี้แหละ ห้องผม แต่จะบอกว่าเราได้กลิ่นไหม้ เราได้ยินเสียงรถดับเพลิง เราได้ยินเสียงหวอ และได้ยินเสียงรถ ambulance เราเห็นแล้วว่า เฮ้ย ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย ไม่ ลูกต้องรีบมาเลย มา ขนของมาเลย มานอน อย่าเพิ่งไป ถ้ามันนอนไม่ได้จะเปิดห้องให้เลย อะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่า มันมีค่านะ คือผมบอกให้นะว่าผมไม่ได้ดูแลใครคนใดคนหนึ่งนะ ผมดูแลได้กับทุกคน ทุกคนจริงๆ เพราะว่าไม่ได้ชมตัวเองหรืออวดตัวเองนะ แต่ผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ลูกๆมาหาถึงเชียงใหม่เชียงราย หรือมากรุงเทพ มาเจอกัน หรือใครก็แล้วแต่ ผมให้ความสำคัญนะ คือผมคิดว่า เขากว่าจะมา แน่นอนเขาต้องพยายามมาอยู่แล้ว เพราะเขารักเรา แต่เราต้องให้เขารู้สึก ว่าเขาไม่ลำบากมากเกินไป แบ่งเบา แล้วลูกของผมทุกคนเนี่ย ลูกพ่อแกนเนี่ย เชื่อไหมวันเกิดเนี่ย เขาเอาเงินมาให้ผมด้วย ซึ่งเขาไม่ได้ให้ทุกวันก็จริง แต่วันนี้เป็นวันสำคัญที่ให้เงินพ่อ เราไม่ได้มาเปรียบเทียบว่าใครให้มากกว่ากัน ใครดีกว่ากัน ลูกคนนั้นเป็นยังไง ไม่ แต่ผมกำลังจะบอกว่า ผมมีความภาคภูมิใจ และผมอิ่มเอิบมากเลย ที่ลูกๆให้เงินผม ผมก็เลี้ยงข้าว ให้ค่าน้ำมัน ให้ค่ารถ ให้ค่ากินข้าวกลับบ้าน บางคนหรือหลายคนผมให้ค่าตั๋วเครื่องบินเลยอะ ให้ค่ารถไฟ ค่ารถโค้ช ก็คือรถเมล์ที่เขาเดินทางมาเนาะ รถเมล์เขียวหรือรถอะไรก็ช่าง ระหว่างทางเอาเงินนี้มาไปกินกันนะ คือ นี่คือความเป็นพ่อไง พ่อแกน แล้ว ลูกๆถึงรักผมจนถึงวันนี้ ลูกๆพ่อแกนเนาะ หรือ FC ก็ได้ เพราะสิ่งที่ผมทำไง ทุกครั้งคำถาม ถามได้ทุกเรื่อง แล้วผมเป็นคนตอบได้24ชั่วโมงด้วย ผมจะบอกกับลูกทุกคน เหนื่อยไหมมายังไงลูกทุกคนเลย ถึงผมจะไปอยู่มาเลเซีย KL ลูกปวีนาก็นัดกินผมก็เลี้ยงข้าวเขาตอนช่วงหลังลูกปวีนาก็เลี้ยงข้าวพ่อแกน เอาขนมนมเนยเอาทุเรียนเทศ อร่อยอร่อยเอาบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงเกี๊ยวที่แสนจะอร่อยมาให้อ่ะ นี่คือความภาคภูมิใจ นี่เขาเรียกว่าความรักที่ไร้เงื่อนไขที่ไม่จำเป็นต้องเป็นสายเลือด แต่เราเป็นพ่อลูกกันเพราะลมหายใจโพเพทัส และที่สำคัญผมไม่ได้ตั้งตน เป็นเจ้าสำนัก เป็นเจ้าลัทธิ เป็นเจ้ามูลนิธิ หรือเป็นเจ้าสโมสรหรือสมาคม ผมเป็นแค่คนธรรมดา ผมเรียกตัวเองผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ แล้วผมให้เกียรติทุกคนเสมอ เรียกพี่เรียกลุงเรียกป้าเรียกน้า อะไรนะอย่ามาคิดถึง ครับ อ่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนาะ ก็นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ตั้งแต่การเดินทาง 25 ปีที่ผ่านมาเผยแพร่เรื่องสมาธิโพเพทัส ผมดูดวงผมเป็นหมอดูใช่ครับ ผมตั้งฮวงจุ้ยใช่ แล้วผมก็เลิกดูดวงช่วงเวลาหนึ่งนานมากนะ ผมดูดวงแค่2ปีปี 2001 2000 จนถึงปี 2002 2003 นี่แหละ แล้วผมก็เลิกดูดวงมา10ปี แล้วผมก็กลับมาดูดวงอีกแค่2ปี แล้วผมก็เลิกดูดวงแล้วผมเพิ่งจะกลับมาดูดวง ก็เพราะว่าผมมีเหตุผล เพราะว่าผมไม่อยากทิ้งสิ่งที่ผมมีความสามารถได้ช่วยเหลือคน ผมไม่อยากทิ้งตรงนี้ผมก็เลย ดูดวงด้วยความตั้งใจและอยากจะช่วยคุณผู้ชมที่อยากจะดูดวงกับผม25นาที4คำถาม แล้วผมก็จะทำนายดวงแบบนี้ฟรีๆตลอด แล้วก็ในรายการ ลูกที่จีบอก หล่อของจริงจิตใจประเสริฐรักพ่อที่สุดจักรวาลขอบคุณครับลูก ลูกชบาบอกดีใจมาทันไลฟ์ อ่ะเรามา1ตัวเลขกันดีกว่าเลขท้ายมือถือนะมันเป็นเลขที่เปลี่ยนชีวิตคนจริง ถ้าคุณผู้ชมมี3ตัวเลขท้ายของมือถือ ถ้าเชื่อนะครับ ก็ เปลี่ยนได้นะ ถ้าไม่ลำบากเรื่องการเงินติดต่อมาได้ที่ Line @popatas2021 คุณป้าแองเจลีก็เหมือนกันอยู่สวีเดน ก็ติดตามผมมานานมาก ก่อนที่ผมจะมี YouTube ด้วย คุณป้าเคยไปฟังผมที่สวีที่ไม่สวีเดน ที่ติวานนท์46 เท่าที่ผมจำได้แล้วเราเคยเจอกัน คุณป้าเป็นคนน่ารักมาก ทุกวันนี้ยังนามัสเตพ่อแกนอยู่เลย ขอบคุณมากนะครับ บางทีผมก็ต้องเรียกผมเคารพทุกคนนะ ผมเป็นคนให้ความเคารพทุกคนเลย คือถ้าเราไม่ให้ความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราไม่ให้ความเคารพ ความเป็นมนุษย์อ่ะ เราก็จะเป็นคนที่มองคนต่ำ แต่ผมไม่ใช่ ถ้าใครได้ใกล้ชิดผมจะรู้ว่าผมเป็นคนที่อ่อนโยน ผมได้ช่วยเหลือคนข้างถนนเต็มไปหมด ผมรู้ตัวเอง ผมรู้ตัวเอง เพราะว่าใครได้ใกล้ชิดหรือว่าได้มาอยู่ใกล้ผมแล้วได้เห็นผมแบ่งปันนะ เหมือนอย่างผมกินร้านชาลุงแดงป้าแดงที่ถนนเจริญประเทศอ่ะ หรือว่าร้านไหนก็ได้ตรงแถวนั้นน่ะ ทุกร้านไปถามเขาได้เลย ผมนี่ไม่ได้กินคนเดียว ผมแบ่งปันแล้วก็จ่ายเงินให้ทุกคน ทุกที่แม้กระทั่งที่รามคำแหง20 มันเลขคู่เนาะ22 โรงแรม Regents ผมก็เลี้ยงคนนะ คือผมมีความสุขมากเลย แม้กระทั่งอยู่หาดใหญ่ ตรงข้ามลีการ์เด้นก็เหมือนกัน อ่ะ มาดูทำนายดวงเลขท้ายมือถือเลข2เนาะ เรามาดูว่าช่วงเวลานี้เป็นไง แต่ควรจะเปลี่ยนตัวเลข มาดูเลข2กันเนาะ ใครที่มีเลขท้ายมือถือเป็นเลข2เป็นยังไงช่วงนี้ โอเค เลข2เนี่ยเขาเรียกว่าเลขแม่ไม้ เลขต้องสูญเสียคนรัก สูญเสียคนรักมี2แบบนะ สูญเสียคนที่รัก เช่นสามีภรรยา ลูกก็ได้ สูญเสีย แม่ที่อันเป็นที่รัก พ่อแม่ที่อันเป็นที่รักที่ มันยังเจ็บอยู่ในหัวใจของเรา คนที่มีเลข2นี่ถือว่าเป็นคนที่ พ่อแกนให้เงินค่าขนมลูกๆตลอดค่ะ ลูกนลินบอกขอบคุณครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่มีเลข2ถือว่าเป็นเลขที่เขาเรียกว่าสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตจะต้องมากกว่า1คน บางคนบอกเฮ้ยทำนายดวงนี้ใครก็สูญเสีย แต่นี่มันเจ็บเข้าไปในหัวใจ คนที่มีเลข2ตัวสุดท้ายเนี่ย ต้องสูญเสียคนที่อันเป็นที่รักแบบก่อนวัยอันควร หรือจะต้องดูแลเขาโดยที่ เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นั่นแหละ แล้วเลข2เนี่ยเป็นเลขเขาเรียกว่ามีความผูกพันกับสิ่งลี้ลับ สิ่งที่เป็นแบบ สิ่งที่เหนือธรรมชาติ อาจจะเป็นเทพเทวดา อะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่คนที่มีเลข2จะเป็นคนที่บูชา สืบสานต่อจากบรรพบุรุษ เช่น ต้องมีความเกี่ยวพันกับบรรพบุรุษที่มายาวนานอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ เพราะว่าเดี๋ยวจบรายการนี้เดี๋ยวต้องรีบไปดูดวงก่อน เพราะว่า รับปาก ลูกค้าไว้แล้ว <laughs> ก็คิดถึงทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมส่งพลังให้เป็นของขวัญนับ 1 ถึง 5 ในใจ ถ้าอยากได้อะไรก็ คิดไว้เลย อธิษฐานจิตไปเลยนะครับ 1 2 3 4 5 เรียบร้อยครับ พ่อแม่นที่1เลยค่ะ ลูกนลินบอก ขอบคุณครับลูก รักทุกคนนะครับ อย่าลืมที่พ่อทำทุกอย่าง ทำเป็นต้นแบบ นั่นคือสิ่งที่อยากให้ลูกเห็น และลูกก็ได้ซึมซับ สิ่งที่พ่อทำ และลูกก็ทำดีอยู่แล้วนะ ทำให้เหมือนพ่อ มีลมหายใจ แล้วก็แบ่งปันเยอะๆ แล้วก็ ยิ้มไว้ก่อน พ่อแกนคนหล่อสอนไว้ บ๊ายบายครับ